คือเครื่องยนต์ติดปกติแต่เวลาวิ่งอ่ะมันวูบมันเลยคล้ายๆมันเกียร์ว่างอ่ะตัวดีอ่ะ
คือวูบเนี่ยมี2วูบนะวูบที่เครื่องคือเหยียบแล้วหัวขมำเลยเครื่องติดอยู่
ครับ เพราะไม่มีครับ
แล้วรอบเหยียบตัวเปล่ารอบพุ่งไหม
ไม่พุ่งครับพุ่งปกติวิ่งปกติครับ
ถ้ารอบปกติแล้วอยู่ๆวูบเป็นที่เกียร์ครับถ้าวูบแบบรอบสูงนะแล้วอยู่เกียร์หายไปเลยอ่ะถูกไหมอาการนี้ใช่ไหม
อ๋อ วูบแต่หัวไม่ทิ่มแต่เกียร์หายครับเกียร์ไม่วิ่งครับ
ถ้าเกียร์หายเกียร์ออโต้นะครับเบื้องต้นเช็คระดับน้ำมันเกียร์ก่อนน้ำมันเกียร์ขาดเปล่า
ครับ
นะ
ไม่ขาดครับเกียร์เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
น้ำมันเกียร์ดำไหมสกปรกไหมรถวิ่งกี่แสนแล้วครับ
รถประมาณเกือบ200,000 กว่าแล้วครับ
โอเคคราวนี้ต้องแยกเป็น2ส่วนนะเดี๋ยวท่านจะสับสนเพราะว่าการคุยทางโทรศัพท์เนี่ยบางทีการสื่อสารหรือการเล่าอาการเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับคำที่ท่านถามความเข้าใจอาจจะผิดเพี้ยนนะครับแยกเป็น2ส่วนก่อนนะอาการวูบเนี่ยวูบ2ส่วนนะครับส่วนของเครื่องยนต์วูบนะครับก็คือเครื่องติดแหละครับแต่เหยียบแล้วหัวขมำ
ครับ
นึกออกไหมครับคือเหยียบแล้วไม่มีแรงเลยหายไปเลย
ครับ
นะครับอันนี้คือแต่เครื่องยนต์ติดนะครับไม่ดับ
ครับ ครับ
นะอันดับที่2ครับ รอบสูงครับแต่วูบตัวไม่ไปครับ ของท่านเป็นอาการแบบไหนครับ
อ๋อของผมมันวิ่งแล้วมันคล้ายๆมันเกียร์มันเบิ้ลอ่ะมันวูบ
รอบสูงถ้างั้นเป็นในเกียร์ครับเป็นตอนร้อนๆเนี่ยจะเป็นที่ชุดลูกสูบภายในเกียร์
มัน ฮะ
automatic นะครับชุดลูกสูบอาจจะรั่วในระบบนะครับ อาจจะมีปัญหาตรงจุดนี้ทำให้เขาเรียกว่าเกียร์วืดตอนเครื่องร้อน
อ่า
นะครับ
ครับ
อันนี้เกียร์วืดตอนเครื่องร้อน
แต่วิ่งได้เครื่องร้อนแล้ววูบ
ใช่ฮะวืดฮะเขาเรียกวืดรอบสูงวืดแต่ตัวไม่ไปต้องจอดสักพักให้เครื่องเย็นแล้วไปได้
วูบ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นในเกียร์ครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเกียร์มีอยู่2ส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็คือระบบอิเล็กทรอนิกส์แยกออกเป็นไฟฟ้าสายไฟกล่องในรุ่นที่ควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับถ้ารุ่นที่ไม่ควบคุมด้วยไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีเรือน
ครับ
valve body หรือสมองเกียร์นะครับ solenoid อาจจะมีปัญหาในส่วนของตัวควบคุม solenoid ไฟฟ้านะครับอีกอันนึงในส่วนของ mechanic จะเป็นพวกภาคคลัตช์ โมดูลเพจนะครับชุดหม้อคลัตช์และพวก seal ring ต่างๆเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับผม มีเท่านี้ครับ
ครับ
ครับ
ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหม
ซ่อมได้ฮะทั้ง overhaul ทั้งเกียร์มือ2ได้หมดท่านต้องหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการที่เขามีความชำนาญในส่วนของเกียร์ automatic ให้เขาวิเคราะห์อาการก่อนแล้วก็แจ้งราคาท่านก่อนนะครับว่าราคาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ใช้อะไรแท้อะไรเทียมหรืออะไรมือ2คุยตกลงเรื่องราคาให้ชัดเจนก่อนนะครับ
ครับ
ทำตามคำแนะนำของช่างดลครับคือเช็คระบบอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะครับแล้วก็เช็คระบบ mechanic มีอยู่2ส่วนนี้เองไม่มีอะไรครับและให้เขาเสนอราคาก่อนนะครับ
ครับ ช่างแนะนำบอกให้เปลี่ยนเกียร์ครับเปลี่ยนเกียร์ช่วงล่าง
อ๋อ <laughs> ก็ต้องว่ากันที่ราคาแล้วก็การรับประกันแล้วครับ นะครับถ้าจะเปลี่ยนเกียร์นะ
หายไหมถ้าช่วงเปลี่ยนเกียร์ช่วงล่างนี่หายไหมหายวูบไหมคือวิ่งปกติเลยป่ะครับ
อะไรนะครับ
ถ้าช่างเขาแนะนำอ่ะให้เปลี่ยนเกียร์ช่วงล่างอ่ะ คือหายเลยป่ะไม่หายวิ่งปกติเลยอ่ะ
คือโทษนะครับผมไม่ได้ทดสอบรถคันนี้
ครับ
ถ้าให้ผมทดสอบผมถึงจะฟันธงได้ว่า เปลี่ยนแล้วหายหรือไม่หายแต่ถ้าเกิดว่าท่านให้ช่างอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการที่สนิทกันเขาตรวจเช็คแล้วตรวจเช็คละเอียดแล้วถ้าเขารับประกันว่าเปลี่ยนแล้วหายท่านถามเรื่องราคาและการรับประกันครับ
ครับผม
นะมีแค่นี้เองโทรจากจังหวัดอะไรครับ
อยุธยาครับ
โอ้ได้เลยครับอยุธยานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและไงโทรรายงานด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านครับ